สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะชวนเพื่อนๆนะคะทำสลัดปูอัดใส่ในลูกปานีปูรีค่ะ เราจะใช้แผ่นแป้งปานีปูรีแบบสำเร็จนะคะ เอามาทอดค่ะ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ช่วยกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวงั้นจะไหม้ค่ะ วันนี้น้ำสลัดที่แม่น้องใช้นะคะ ก็จะมีมายองเนสค่ะ ครีมสลัด น้ำตาลทราย แล้วก็แต่งสีด้วยซอสมะเขือเทศนิดนึงค่ะ ผสมกับไข่กุ้งนะคะ เพราะไข่กุ้งเนี่ยจะให้ความเค็มอยู่แล้วค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วชิมรสให้ออกนัวๆมันๆนะคะ ให้เด็กๆชอบค่ะ ในส่วนของธัญพืชที่เราใช้นะคะ ก็จะมีถั่วแระญี่ปุ่น แครอท ข้าวโพด เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเป็นแตงกวาหั่นซอย หรือว่าเป็นผักอย่างอื่นที่น้องชอบก็ได้ค่ะ เน้นให้น้องกินอร่อยและสนุกนะคะ
Enjoy!